ครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับโรบิ้น EC 04นะครับ ตัวนี้ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับ อย่างที่คลิป เมื่อเช้านะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย ล้าง ทำความสะอาดอย่างเดียวล้างคาบูนะครับ ล้างถังล้างอะไรพวกนี้ครับ ดูรอบๆ ที่ผมไม่ชอบผมก็เปลี่ยนนะครับ หัวเทียน ดูหัวเทียน หัวเทียนยังเป็นหัวเทียนเดิมนะครับ ที่ไม่ดีผมเปลี่ยนตัวล็อกก้านผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมไม่ชอบนะฮะผมก็เปลี่ยนเอาชุด multifunction ใส่ แล้วก็ประกับแฮนด์ยกสูงเปลี่ยนใส่ให้ใหม่ ดู โดยรวมนะครับ กล้องแพนไปได้เลยนะฮะ โดยรวมแล้วสวยใสนะครับ มาถึงบังหญ้านะครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ หัวเกียร์พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ